สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้ง chelsea นะครับเรามาดูข่าว chelsea ในผมในช่วงวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง chelsea ในช่วงเช้าวันนี้ ค้อนมาแรงเต็งคว้าชิรูเติมหอกอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมเวสต์แฮมนะฮะกลายเป็นทีมล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเตรียมจะคว้าตัวโอลิเวียชิรูกองหน้าของ chelsea ในช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังนักเตะมีข่าวผูกพันกับหลายทีมในอิตาลีไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานโรม่าบราซิโอและก็จูเวนตุส โดยกันที่ทางดิดิเย่เดชองนะผมเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสแนะนำให้ทางชิรูนั้นมองหาต้นสังกัดใหม่เพื่อเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 จะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยมันก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ซ้ำซ้อนกับฤดูกาลที่แล้วนะฮะแต่ทุกครั้งที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยใกล้จะย้ายทีมชิรูคนนี้ก็ยังคงมุ่งมั่นกับทางสิงห์บลูกันต่อไป สาเหตุหนึ่งก็คือครอบครัวของเขาตั้งรกรากในกรุงลอนดอนหลังใช้ชีวิตในเมืองหลวงมานานหลายปี ต่อกรณีดังกล่าวอาจจะเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่สำหรับเหล่าสโมสรของทางเซเรีย ในการคว้าตัวดาวยิงวัย34 ปีรายนี้และก็ของเดอะซันนะฮะก็ระบุเลยว่าขุนค้อนจะกลายเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับทางชิรู หากเป็นเดอะแฮมเมอร์นั้นชิรูนั้นก็ไม่จำเป็นต้องย้ายบ้านไปไหนหรือเสี่ยงกับการเล่นในทีมในลีกใหม่ยิ่งไปกว่านั้นหากเขาย้ายมายังทีมอินเตอร์มิลานนะฮะโรม่าบราซิโอหรือจูเวนตุสชิรูคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับ 3 หรือ 4 เหมือนเดิมดังนั้นเวสต์แฮมจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาณเวลานี้ เป็นว่างานนี้ผมขุนค้อนมาแรงนะฮะในการที่แย่งชิงตัวของชิรูคนนี้ไปร่วมทีมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับเราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนสิงห์เสียดายคอนเต้เผยเฉียดเซ็นฟันไดตอนคุม chelsea โดยกันที่ทางอันโตนิโอคอนเต้นะผมทางกุนซืออินเตอร์มิลานนะฮะระบุตนนั้นเคยเฉียดที่จะได้ร่วมงานกับทางเฟอร์จิลฟันไดยอดประกันหลัง Liverpool สมัยคุมทัพ chelsea พร้อมจวกสิงห์บลูนั้นณตอนนั้น ขาดความกระหายในการประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยกันที่ทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์คนดังของชาวอินเตอร์มิลานได้เผยมาว่าสมัยคุมทีม chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตนนั้นเคยเกือบที่จะได้เฟอร์จิลฟันไดยอดเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ของชาว Liverpool มาร่วมทีมแล้ว โดยคอนเต้เคยคุมทัพสิงห์บลูในช่วงระหว่างปี 2016 ถึง 2018 โดยซีซั่นแรกนั้นก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ก่อนที่ได้แชมป์ FA คัพในซีซั่นที่ 2 จากนั้นมาริซิโอ ซารีก็เข้ามาเป็นนายใหญ่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์แทนที่ซึ่งคอนเต้นั้นก็มองว่า chelsea นั้นอิ่มตัวกับความสำเร็จเร็วจนเกินไป หรือทำให้พลาดได้นักเตะชั้นยอดอย่างฟันไดซึ่งเวลานั้นอยู่กับทางเซาท์แฮมป์ตันรวมถึงโรเมลู ลูกาโกหัวหอกทีมชาติเบลเยียมที่ณตอนนั้นเล่นกับทางเอเวอร์ตันโดยในตอนนั้นผมร้องขอนักเตะ2คนและเราก็เกือบมากๆเลยนะฮะที่ได้ตัวพวกเขามาร่วมทีมหลังจากที่เราได้แชมป์ลีกคนแรกเลยก็คือโรเมลู ลูกาโกส่วนคนที่2ก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์ซึ่ง2คนนี้ใกล้เคียงเป็นอย่างมากเลยที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมกันเราติดต่อพูดคุยกันทุกวันและผมก็พูดคุยกับพวกเขาอยู่ตลอดเวลาว่านักเตะ2คนนี้สามารถเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้ประมาณ 30% ผมติดว่าตอนนั้นเราอาจจะสูญเสียโมเมนตัมในการพา chelsea ไปสู่จุดสูงสุดก็ได้และคงสถานะตอนนั้นไปอีกหลายปีกันเลยทีเดียว มันน่าเสียดายที่ดีลเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะซึ่งทางโรเมลูนั้นกับทางอินเตอร์มิลานตอนนี้เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแนวคิดของผมตอนนั้นถูกส่วนฟานไดค์กับทาง Liverpool นั้นเขาก็แสดงให้เห็นแล้วเช่นกัน เป็นว่างานนี้ทางสมัยที่ทางอันโตนิโอคอนเต้คุมทัพอยู่นั้นเกิดไปดึงเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็โรเมลู ลูกากูเข้ามาร่วมทีมซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ผมรอได้นะกาลาเกอร์พร้อมสู้เต็ม 100% เพื่ออนาคตของทีมใน chelsea โดยกันที่ผมคอนเนอร์ กาลาเกอร์นะฮะมิดฟิลด์ดาวโรจน์ที่ chelsea ส่งออกไปให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนยืมตัวไปใช้งานสำหรับฤดูกาลนี้ประกาศว่าตนนั้นพร้อมจะต่อสู้สุดใจเพื่อไขว่คว้าอนาคตกับถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไว้ให้จงได้ โดยไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตามทีนะฮะผมพร้อมทุ่มเทเพื่อการเล่นฟุตบอลแบบเต็ม 100% เพราะการทำผลงานได้ดีกับทางเวสต์บรอมนั้นก็จะส่งผลติดต่อกันในอนาคตของเขาด้วยเช่นกันโดยแข้งวัย 20 ปีคนนี้ได้กล่าวนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือการเล่นได้เล่นฟุตบอลอยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกซึ่งผมก็มีความสุขกับช่วงเวลาแบบนี้เป็นอย่างมากเลยนะเวสต์บรอมวิชคือผู้มอบโอกาสให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์อย่างแท้จริง แม้ผลการแข่งขันของทีมจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักแต่หากวัดกันที่ฟอร์มส่วนตัวแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าการออกสตาร์ทเจ๋งๆสำหรับฤดูกาลนี้ที่เหลือก็แค่รักษามาตรฐานนะฮะและความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเอาไว้ให้จงได้เพราะมันจะช่วยให้เก่งขึ้นได้อีกหลายเท่าตัวเมื่อกลับไปที่ chelsea กันอีกครั้งเป็นว่างานนี้ทางคอนเนอร์ กาลาเกอร์คนนี้ก็พร้อมจะไปแย่งตัวจริงที่ chelsea อย่างแน่นอนครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ น้องมันมีเหตุผลอยู่นะกาเบรียลปฏิเสธแมนยู chelsea เพื่อจะย้ายซบอาร์เซนอล โดยกันที่ทางกาเบรียลมากันเยสนะครับผมกองหลังวันที่คิดของทางอาร์เซนอลยอมเปิดเผยแล้วว่าปฏิเสธข้อเสนอจากทีมใหญ่มากมายรวมถึง Manchester United และก็ chelsea เพื่อจะย้ายค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ตอนนั้น โดยเขาได้บอกว่าตอนอยู่กับทางลีดนั้นผมพยายามไม่สนใจข่าวลือเรื่องการย้ายทีมต่างๆนานาเพื่อให้โฟกัสกับความสำเร็จของตนเองกับต้นสังกัดและก็พัฒนาฝีเท้าอย่างจริงจังถึงขั้นสุด โดยแน่นอนว่าอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมแรกที่ติดต่อเข้าทางเอเจนต์ของเขา และก็หลังจากนั้นก็มีอีกหลายทีมยักษ์ใหญ่นะฮะ ตามข่าวลือว่าพยายามเจรจากับผม แต่ด้วยความที่การย้ายค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมคือความฝันมานานแล้ว จึงตัดสินใจไม่ยากครับ ผมดูเกมของพวกเขาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่สมัยเด็กทำให้ทราบถึงประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของพวกเขา และขอยืนยันมาว่าอาร์เซนอลนั้นยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ณวันนี้ สุดท้ายก็คอนเฟิร์มกับทางเอเจนต์มาว่าผมเนี่ยอยากจะสวมชุดแข่งของอาร์เซนอลลงเล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามเอมิเรตสเตเดียมที่ลอนดอน ฉะนั้นไม่ต้องสนใจทีมอื่นอีกแล้ว รีบปิดดีลไปเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นว่างานนี้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยมีข่าวกับทางเชลซีในตอนนั้น แต่สุดท้ายแกเบรียลคนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่อาร์เซนอลนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เบอร์หนึ่งยุโรปซูมาเจ้าเวหาช่วยโคเกมรับมากที่สุดแล้ว โดย CIES ครับผม Football Observatory เว็บไซต์ด้านการรวบรวมสถิติในกีฬาฟุตบอล ได้คำนวณนะผมการชนะจังหวะขึ้นโขก ช่วยเกมรับของทุกลีกทั่วทั้งทวีปยุโรป ซึ่งตอนนี้คนที่เป็นอันดับที่ 1 ก็คือเคิร์ตซูมาแนวรับของเชลซี ขณะที่ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของแมนยูนั้นติดเป็นอันดับที่ 3 กันด้วยนะครับ โดยกันทางเคิร์ตซูมากองหลังของเชลซียอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นนักเตะที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะในจังหวะดวลลูกกลางอากาศ ในด้านเกมรับเยอะที่สุดของทุกลีกทั่วทวีปยุโรปในฤดูกาล 2020 นี้ จากการที่ชนะถึง 96.3% ตามการรวบรวมสถิติของ CIS Football Observatory เว็บไซต์ด้านการรวบรวมสถิติในวงการฟุตบอลชื่อดังสำหรับตัวเลข 96.3% ของทางซูมานั้น มาจากการชนะในการขึ้นโหม่งเพื่อช่วยเกมรับถึง 26 ครั้ง จากการโขกทั้งหมด 27 หน ส่วนอันดับที่ 2 ก็คือเบรัตจิมซิมิ แนวรับของอตาลันตานะฮะที่ทำได้ไปทั้งหมด 95.7% ขณะที่อันดับที่ 3 ตกเป็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ชนะในการขึ้นโขกด้านเกมรับถึง 90% ทั้งนี้ราฟาเอล วารานแนวรับของเรอัล มาดริดนะฮะครองที่ 4 ร่วมกับทางปาโบ นาซิเมนโตของกองหลังบ็อกโดนะฮะและก็เซบาสเตียน โฮเมนปาการหลังวินแรมเชเวด้วยตัวเลข 80% ขณะที่ทางเยนลี่ มีน่าดาวเตะของทางเอเวอร์ตันในอันดับที่ 10 ด้วยจำนวน 86.2% นั่นเอง โดย 10 อันดับแรกที่ชนะการดวลลูกกลางอากาศเวลาเล่นเกมรับมากที่สุดนะฮะในทุกลีกทั่วทั้งทวีปยุโรปนั้นก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากคนที่ 1 ก็จะเป็นเคิร์ตซูมาของเชลซีอยู่ที่ 96.3% คนที่ 2 ก็จะเป็นเปรัตจิสติของอตาลันตาอยู่ที่ 95.7% คนที่ 3 ก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนยูอยู่ที่ 90% คนที่ 4 ก็จะเป็นราฟาเอล วารานของเรอัล มาดริดอยู่ที่ 88% คนที่ 5 ก็จะเป็นบาโบ นาซิเมนโตของบ็อกซ์โดอยู่ที่ 88% คนที่ 6 ก็จะเป็นเซบาสเตียน โฮเมนของวิลเลียมชเวอยู่ที่ 88% คนที่ 7 ก็จะเป็นโอลิเวีย บาสกายีของ PSV ไอโฮเฟนอยู่ที่ 85% คนที่ 8 ก็จะเป็นยอนลูคูมี่ของเก่งอยู่ที่ 87.5% คนที่ 9 จะเป็นลอเรนโซ โตเนรีของซามโดเรียอยู่ที่ 87.5% และคนที่ 10 นะผมเยรี่มิน่าของทางเอเวอร์ตันอยู่ที่ 86.2% นั่นเองครับโอ้โหนะฮะพวกเขาเหล่านี้เป็น 10 นักเตะนะครับผมที่ขึ้นโขกนะฮะเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะนั้นค่อนข้างจะสูงขึ้นเลยทีเดียว ก็มีตั้งแต่สูงสุดก็เกือบ 100% นะฮะและก็ต่ำสุดก็ประมาณไม่ต่ำกว่า 80% นะครับผมโอ้โหถือว่างานนี้สุดยอดจริงๆครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ